ขอบคุณครับมา
ขอถ่ายรูปนะครับ
โอเคเดี๋ยวไป ลาดพร้าว64นะ ท่วมนานใช่ไหม โอเคเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ได้ ครับผมครับผมครับผม โอเคครับได้เอาลาดพร้าว64ไปนู่ ครับผม โชว์หน่อย วันนี้ใส่ท็อปบูทมาเกอร์นะ ใส่รองเท้าบูทมาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ ก็ดีฮะตรงนี้เป็นจุดที่เที่ยวท่วมหนักนะ ก็คงมีปัญหาหลายระบบก็ยังมีท่วมขังอยู่บ้างเลนหนึ่งนะครับ นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้หนักมากก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นที่เรามาลอกท่อกันไปนะไม่เป็นไรครับได้ครับได้ครับเอาเลยครับ
ขวัญใจประชาชน
รักที่สุดเลยค่ะ
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับมา
ขอถ่ายรูปนะครับ
โอเคเดี๋ยวไป ลาดพร้าว64นะ ท่วมนานใช่ไหม โอเคเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ได้ ครับผมครับผมครับผม
คนรักท่านค่ะ
โอเคครับได้เอาลาดพร้าว64ไปนู่ ครับผม
หน้าหอการค้าด้วยท่าน
ไป
ในซอยหอการค้าตรงเนี้ยมันยังไม่ลดเลย
โอเคเดี๋ยวไปดู ได้ครับขอบคุณครับได้ครับได้ครับ
ไม่สวย
โอเค เดี๋ยวไปแล้วไป
เดี๋ยวสวยแล้วใช่ไหม
โอเค
เอาสวยไว้
ไป ขอบคุณนะครับไปแล้วไป
เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคไปต่อ เขาบอกลาดพร้าว64เยอะเดี๋ยวไปดูดิโอเคไป
อาจารย์ขอก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับไปครับ โอเคครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
อาจารย์เข้าทางไหนคะเนี่ยจะเข้า
ไม่รู้เดี๋ยวคงอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวไม่รู้แล้วแต่ทางนี้ก็พาไป
กำลังจะกลับ
เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้นี่พนักงานเก็บขยะนี่ครับ ขอบคุณมากนะ อันนี้แหละคือตัวสำคัญที่ไปอุดตามท่อนะทำให้น้ำระบายลงไม่ได้ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณนะน้องดีมากต้องมาเก็บไอ้ตามท่อตรงนี้ใช่ไหม คือล้วงตามท่อเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะอุด
ตันน้ำระบายไม่ทัน
ใช่ไหมเยอะไหมจ๊ะ โอเคก็พวกเราอย่าทิ้งขยะนะครับช่วยกันดูนะเพราะว่าน้องเก็บเขาเหนื่อย โอเคแต่น้ำลงเร็วใช่ไหมวันนี้ ลงเร็วนะ โอเคนี่แหละเรามาให้กำลังใจน้องเขาไม่ได้มีอะไรนะ เขาก็เหนื่อยจริงอ่ะขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณนะ โอเคผมว่าเดี๋ยวหยุดไลฟ์กันดีก่อนเพราะว่าคนเยอะแล้วผมก็เวียนหัวนิดหน่อยก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับเดี๋ยวคงไปถึงลาดพร้าวด้วยอะไรด้วยนะเดี๋ยวไปรายงานข่าวพวกเราอีกทีนึงงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณนะ